เขาไม่ซื้อของเราหน้าที่ของเราไม่ใช่นอยกับสิ่งนั้น แต่หน้าที่ของเราคือเขาไม่ใช่คนของเรา เขาเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรา ในวันที่เราเจอเขาพลังงานเราตรงกัน แต่ในวันนี้พลังงานเราแค่ไม่ตรงกัน เราก็แค่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เป็นเรื่องปกติ แต่การจากไปของคนคนหนึ่งจะมีเหตุการณ์มาคั่นกลางเสมอ เหตุการณ์นั้นอาจจะดีหรือไม่ดี ทุกคนต้องเข้าใจให้ได้ว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่มาคั่นกลางให้เราจะจากกันเท่านั้นเองครูอยากจะบอกว่าวันนี้แค่เรามีความสุขให้ได้ ง่ายๆเลยทุกคนมีความสุขให้ได้กับทุกเรื่อง ใครคิดไม่ดีหน้าที่ของเราคือคิดดี ถ้าวันนี้นะ ไม่สนใจคนอื่นอะไม่สนใจคนอื่นที่เขาจะคิดยังไงกับเราอะ มีโพสต์โพสต์หนึ่งที่ครูโพสต์ไปว่า ถ้าวันนี้เราเลิกรับรู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราอะ เราเองอะจะไม่ทุกข์แต่ถ้าวันนี้เรายังเลิกรับรู้ไม่ได้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราอะเราเองจะทุกข์อยู่อย่างนั้น จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ไม่รู้เท่าไหร่ ให้มีคุณค่ามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าวันนี้เราอยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้อะไรก็ตาม วันนี้แค่มีชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้องคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะได้ แต่ทำชีวิตให้มีความสุข เราไม่ต้องไปสนใจอดีตว่าเราผ่านอะไรมา มันผ่านไปแล้ว เราทำตัวเองให้มีความสุข เดี๋ยวคนอื่นน่ะที่เป็นความสุขจะเข้ามาในชีวิตเราเอง